ขับปกติเนี่ยแหละ เดี๋ยวเสียหลัก ขอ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 ให้เหินติดทีเถอะต้องเบาหน่อยเบาหน่อยแรงมาก เชี่ยรถพัง ตามมาได้คันหนึ่ง หวังว่ามันจะมีแรง หวังว่ารถผมจะมีแรงไปต่อ
ช่วยนะอยากให้ถึงห้าร้อยไวไว
ขอบคุณครับ เชี่ยตึงว่ะ โอ้ ไอ้ยันสองแถว โอ้ยตึงตึงตึงอันนี้เดือดจริงอันนี้เดือดจริงตำรวจตึงอันนี้อันนี้ได้ เป็นนักหาปูระดับโลก
สู้สู้ครับพีชาย
ครับผมขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอใจแล้วครับ ถุงเดียวไม่คุ้มไม่สัตว์เอาอีกถุง โอเค พี่มีเงินเท่าไหร่มีแปดหมื่นครับตอนนี้ ต้องวางขายปูนต้องครับไม่งั้นไม่มีไม่มีที่เก็บครับตอนนี้ จบไปก็ไม่รู้จะทำอะไรต้องไปวางไว้ในตลาดเพราะผมไม่มีที่เก็บ สวัสดีครับ
โคเมสีน้ำเงินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาเยอะจังตำรวจ
<laughs> ปกติครับตอนกลางคืน เบาๆนะเบาๆนะ
ครับผม อะไรวะเนี่ยหลุดแล้วเหรอ หลุดแล้วเหรอ เฮียอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับผมขอขอลองเหินใหม่ก่อน ผมไปศึกษามาผมเห็นเหินนี้ <laughs> ผมไปดูเซียนมาเขาใช้เหินนี้ แล้วแม่งอย่างเทพแป๊บนึงนะผมขอลองก่อน มา ไม่รู้จะทำได้ป่ะนะ ผมผมเห็นผมเห็นใน <coughs> ในคลิปมันทำได้อะ ขอลองหน่อยละกัน เฮ้ย เฮีย เฮ้ย <laughs> โอ้ยเจอกันตำรวจกูพูดแค่นี้แหละขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมแป๊บนึงนะผมไม่มั่นใจว่ะ ไม่มั่นใจว่ารอบรอบที่สองจะเหมือนรอบแรกไหม ปึ๊บไอ้เหี้ยไม่ได้ <laughs> มันต้องเฉียงขึ้นแบบหักซ้ายขึ้นใช่ไหมตะกี้มันไม่ได้หักซ้ายขึ้นนะมันต้องหักซ้ายขึ้นอย่างนี้ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือมันต้องออกขวาแล้วก็ฉีก คือแบบฉีกออกขวาแล้วก็หักเข้าซ้ายเลย อ๋อ โหไกลอยู่นะ ถ้าไม่โดนยิงยางก่อนผมว่ารอด ต้องล็อกหลบดีๆอ่ะ เห็นเป้าหมายแล้ว หักขวาไอ้หักซ้าย ฟึบ โอ้โห
ปูนเอาไปทำอะไรครับ
แรงกว่านี้หน่อยแม่งไปอยู่สะพานเนี้ย คือถ้าแรงกว่านี้อีกหน่อยแม่งแม่งขึ้นสะพานนั้นน่ะ เฮียแต่กี้ว่ามันขึ้นได้นะรถแรงกว่านี้ ฟึบ เฮ้ยถึงจริงด้วยเอ้ย ไอ้เหี้ย แม่งถึงจริงด้วยทุกคนแม่งถึงสะพานนี้จริงด้วย ขวามือนี่มีตึกปูนอยู่ถ้าจกแล้วตำรวจมาก็ โอเค เราก็ออกขวาไปเลย โดดลงออกขวา ออกขวาเลี้ยวซ้าย แล้วก็จะไปเหินนั้นเหิน infinity ขอให้มาขอให้มารีบมารีบมาตำรวจจกใกล้สุดแล้ว ต้องมาแล้วตรงเนี้ย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเว้ย
เจอบ่อยคันนี้กูเจอบ่อย ไปไปใกล้ไปใกล้ ไปใกล้ไปใกล้ คุยไปคุยไปคุย
สวัสดี สวัสดีครับคุณตำรวจ
ทำไมน่าดูคุ้นๆมันคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
คันนี้คุ้น ๆนะขอรับ
เอ้ยคุณคุณเหรอคุณตำรวจคุณดิคุณจับจับผมจับผมไม่เคยได้ก็คุณคุณหน่อยนะ
เอาให้หนักครับเอาให้หนักครับ โอเค ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
ไปดีเค
ไปแล้ว ขอบคุณครับผมดูหน่อยนะแป๊บนึง ได้เล่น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 เหินใหม่มาแล้วเหินใหม่มาแล้ว อ่ะ
โอเคไอโนนาว
อืมมันไปไหนแล้ว ปีนี้ผมตั้งเป้าหมายไว้จะให้จะให้ถึงแสนก่อนสิ้นปี หวังว่าผมจะทำได้ ที่อยู่ดีมันก็ขับมาแล้วก็หายไปเฉยเลยอะไรของมัน ยังไม่พาไปเหินใหม่เลยแม่ง หลุดง่ายเกินเนี่ยมันไม่มีคันไหนตามผมทันเลยอะ เฮ้ยใครวะน่ะ
มอบตัวซะดี ๆ โทษหนักจะได้เป็นเบา
โอ้ยผมให้สิบคันเลยครับคุณตำรวจ มาละ
หนีตำรวจแบบชุปาปิมูแยโย
แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยรถ ส้นตีนที่ผายเลย มาได้เล่นสักที ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
GTA ราคาเท่าไหร่ครับ
เชี่ยดีนะพลาด ดีนะผมพลาด คนที่เข้ามาติดตามใหม่แบบอยู่กับผมไปนานๆนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อ มา เวลา ได้เวลาเข้าคุกกันต่อ ปุ๊บ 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 ปุ๊บสวย คอมพี่เท่าไหร่บอกไม่ได้ครับผม <coughs> ไม่ไม่แพงหรอกไม่แพงหรอก คนดูชอบเสียเงิน <laughs> เก้าร้อยแล้วแล้วเก้าร้อยแล้วแล้วอุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากดีใจด้วยขอบคุณครับผม ตอนนี้ผมขอโฟกัสกับตำรวจก่อนนะ ใช่ผบป่ะวะ ใช่ผบป่ะน่ะ อย่าเพิ่งยิงได้ไหมขอสิบวิ อย่าเพิ่งยิงขอสิบวิ ขอสิบวิอย่าเพิ่งยิง ขับปกติเนี่ยแหละ เดี๋ยวเสียหลัก ขอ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 ให้เหินติดทีเถอะเบาหน่อยเบาหน่อยแรงมาก เชี่ยรถพัง ตามมาได้คันหนึ่ง หวังว่ามันจะมีแรง หวังว่ารถผมจะมีแรงไปต่อ
ช่วยนะอยากให้ถึงห้าร้อยไวไว
ขอบคุณครับ เชี่ยตึงว่ะ โอ้ ไอ้ยันหลอกแทง โอ้ยตึงตึงตึงอันนี้เดือดจริงอันนี้เดือดจริงตำรวจตึงอันนี้อันนี้ได้ รู้เลยไม่ต้องสืบเลยไม่ต้องสืบเลย ไม่ต้องสืบเลยว่าใครโดนระเบิด ตามต่อ เพราะถ้าคันนั้นเป็นคันที่ผมสุ่มได้นี่หว่าแรงขนาดนั้นเลยวะ หรือต้องแต่งเต็ม น่าต้องแต่งเต็มมั้ง ใครนอนฝันดีนะครับ ตกหลามไม่เอาตกหลามไม่หนุกอะ ตกหลามหนีตำรวจไม่มัน ขับเรือหนีก็ไม่ได้ แต่ตกหลามได้เงินดี ประเทศนี้คนมันเยอะด้วยครับมันเลยแหลก ผมเล่นหนุมานไม่ไม่กระตุกเลย จะบังทำสักเขืออะไรวะ โอ้แหลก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  เอ้ยกระตุกยังวะ
เอาสูตรธรรมดาไปก่อนนะครับมันตอนดึกแล้วเติมตังไม่ได้
ครับผมขอบคุณครับ แล้วบาบงมาบังทางที่อะไรปัญญาอ่อน <laughs> อุ้ยมีดักคันหนึ่ง ที่อะไรเนี่ยโอ้
ฮัลโหล
ว่าแล้วมันแหลกที่อะไร โอ้แหลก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 จัดเลยแหลกจัดเลยอ้าวของกูจะระเบิดแล้ว ที่บอกจากเขตคนเยอะ พี่จะรอดบอกว่าวะ เรียบร้อยรถสะบัดไปรอบหนึ่ง รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เชี่ยตกใจหมด ตกใจหมดแม่งนึกว่ารถตำรวจ สองถุงไอ้เหี้ยสองถุงนี้ยังหมาเลย เพราะว่าสายไฟรู้สึกจะอ๋อ
ฮัลโหลครับ ทำอะไรอะ
ครับผม ครับผมว่าไงครับ
ทำอะไรอะ
ผมกำลังขายของครับ
ทำอะไรอยู่อะ
กำลังขายของครับ
อ๋อ เล่นอะไรหนุกๆปะพาเล่นอะไรหนุก
ทำอะไรอ่ะ
ๆหนีตำรวจปะเอาปะ
โอ้ย หนีตำรวจผมหนุกสุดแล้วนี่ผมก็ทำอยู่นี่
ใช่เหรอ
สายไฟผมจะสร้างบ้านได้แล้วตอนเนี้ยปูนด้วย
เชื่อใจได้ปะเนี่ยถ้าผมไปด้วยเนี่ย
ขอ มากับผมไม่มีวันเกมพูดแค่นี้แหละ
อ้าวพูดเองนะ
ไปกับผมแล้วลองมันส์ <laughs>
เบื่อไม่มีไรทำเลยอะพี่
ไม่มีอะไรทำก็หาเกมเล่นสิครับไม่ก็ดูผมนี่แหละ ตุ๊บ มา มีคนมาร่วมชะตาชะตากรรมเดียวอะ <laughs> เวลาผมเอาคนอื่นไปด้วยผมชอบเกมอะ ขับคนเดียวผมไม่เกมอะ
จอดอย่างนี้นี่ออกทางไหนเนี่ย
เอ้าคุณมากับเซียนอะคุณต้องคิดเยอะๆคุณมาเร็วคุณมาเร็ว
ขี้โม้ซะด้วย หมุนไปหนึ่ง
หมุนติ้ว หมุนติ้ว หมุนติ้วกับทิวเขา
อีกโค้งหนึ่งน่าจะหาย
ไอ้เหี้ยเจตสกีเหี้ยมีตรงนี้เนี่ย
ตามอยู่ไกล
ถ้าผมพลาดคือเกม
ๆไม่มีเกม ผมวิ่งไว
<laughs>
สวย
บังเอิญว่าไม่พลาดอ่ะดิ อุ้ย ไปส่งไหมครับ
โห จะไล่ลงรถซะและ
<laughs>
คืออยากโดนไล่มากเลยใช่ไหมนี่มาจบตรงนี้นี่
โหยังจับกูไม่ได้เลยเมื่อกี้เดา
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
เชี่ยดีนะจังจังหวะคือคือมันฉลาดเว้ยไอจังหวะที่กูเลี้ยวเลี้ยวตรงแม่น้ำมึงเห็นปะคือมันไม่มันไม่ขับมัน
อ่ะฮะมันดักมันดัก
มันไม่ขับตามมันเข้ามารูกลางเว้ยมันเลยมันเลยได้ยิงเว้ย ถ้าถ้าเป็นคันนี้ต่อไปเรากูจะขับออกขวาไปเลย เล่นเล่นแบบเหินด้วยไม่ได้
อย่ามาสักที
โหรอบนี้มาเยอะ
ไอ้ตำรวจสีขาวทำไมเท่จังวะ
เออ
ไปตักซ้ายเขาหน่อย
โคตรเลย
รถเขา
เบิด
โอ้เจ้า
โอ้
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เต่าเก่านี้
เจ้าเจ้านี่ทั้งวันทั้งคืน
โอ้
โหยผมผม
ตำรวจรถเท่จังครับ
อืม เจ้าคันเดิมเลยตัว
เออ <laughs> ตำรวจอีสานว่ะ
โอ้โคเมนลูกรักเลยตัว
ยอดสุดยอด
มันไม่มีใครจับผมได้อ่ะผมก็แบบ
เบิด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 
เอาเนาะ
ผมจะผมปูนปูนจะสร้างบ้านแล้วนะปูนปูนผมอ่ะ
คืนโฮสเลยคืนโฮสเลยรอบนี้รอบนี้รอบนี้ไม่เหลือ
ฮะ เต็มเต็ม
ไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจอีสาน
ถ้าเกมอายนะ คืออะไรตำรวจอีสานพูดภาษาอีสานเหรอ เย้เล่นทิกเดิม อันนี้ขอเท่ๆนะ <laughs> เย้ตำรวจไม่จอดรออ่ะ
เชี่ยสำคัญ
โอ้
<laughs> เย้ตำรวจดวงดีปะน่ะ เย้ ย่าโคตรเท่เอ้ยคันนู้นน่าจะรอดปะน่าจะตามได้อยู่
ตามได้แต่มันก็พังอ่ะคือรถรถกูเกาะแทบไม่ลดเลยตะกี้
ตามมาคันหนึ่งนะ ที่นี่กวน ต้นตีเขา
กูละเซ็ง
หลุดแล้วนั่นอ่ะ
ได้หลุดแล้วกูไม่อยากกูอยากมาเหินเหินเหินนี่เล่นเฉย
อืม
โอ้แล้วถ้าตำรวจตามถ้าตามมาได้อีกกูก็พามาเหินเหินนี่
เหินลงกลาง
ไม่กลางลงนี่ดีกว่ากลางอ่ะเสียเกาะไอ้เหี้ย ลงไปกูไม่เคยแบบพลิกรถได้ดีๆเลยเสียเกาะตลอด